ราชการประจำจังหวัดทุกท่านนะครับท่าน หมออุโสรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอสนม ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลสนม ท่านผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่าน ท่านผู้บริหารโรงเรียนนะฮะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านสมาชิกสภา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสมาชิก เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน ผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องชาวอำเภอ <coughs> ชาวอำเภอสนม ตำบล <coughs> โดยเฉพาะตำบลสนมทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีนะครับ ปีที่แล้วจำได้ว่ามาอำเภอสนมถึงสองครั้ง นะครับ ครั้งแรกก็มา ลักษณะเนี้ยนะครับมาออก จังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มก็คือมาออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ที่อำเภอสนมนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาครั้งที่สองก็ไป งานเทศกาล ดอกจาน นะครับก็อยู่ในเขตเทศบาลของอำเภอสนมและครั้งนี้ก็ได้มาครบปีแล้วแป๊บเดียวนะครับครั้งนี้ก็เป็น อีกครั้งหนึ่งที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่น้องโดยเฉพาะ ชาวตำบลสนมอำเภอสนมในวันนี้นะครับเมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสไป มอบบ้านนะครับมอบบ้านให้กับผู้ผู้ยากไร้ผู้ยากจน ในวันนี้เรามอบถึงสี่หลังด้วยกันนะครับเมื่อเช้ามอบไปสามหลังแล้วก็ถือว่า วันนี้ได้ วินวินเลยนะครับโดยเฉพาะหมู่สิบนะครับได้หลายเรื่องนะฮะหมู่สิบเราออกมา บริการพี่น้องประชาชน ทุกกระทรวงเลยนะครับเมื่อกี้แนะนำหัวหน้าส่วนราชการเนี่ย มาแทบทุกกระทรวงนะครับทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองเรื่อง การทำมาหากินด้านประมงปศุสัตว์ เกษตรนะครับเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ กองทุนต่างๆนะเรื่องที่ดินเรื่องแหล่งน้ำเรื่องถนนหนทางไฟฟ้าประปา ต่างๆมาหมดเลยนะครับพี่น้องที่มีปัญหาก็สามารถ มารับคำปรึกษารับคำแนะนำนะครับ ผม ทราบว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะครับหน่วยต่างๆได้มาร่วมบริการกันตั้งแต่เช้าในขณะที่เราไปแจกไปมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับก็เมื่อเช้านี้ก็ไป จุดแรกก็เป็นโครงการของ บ้านทานน้ำใจนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็งบประมาณประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทก็ไปมอบให้เรียบร้อย หลังที่สองก็เป็นของ อบจ นะครับของอบจโดยเฉพาะเลยก็มีท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นผู้แทนของอบจในเขตนี้นะครับก็ได้ไปร่วม รับไปร่วมส่งมอบด้วยกันนะครับก็งบประมาณ หนึ่งแสน บาทแล้วก็หลังที่สามก็เป็นของอบต นะครับของ อบตสนมเลยนะครับก็ไปเลือกผู้ยากไร้โดยการทำประชาคม ก็คิดว่า น่าจะเป็นธรรมนะน่าจะเป็นธรรมทั่วถึงวันนี้ผมก็มีข้อสังเกตนิดนึงว่าหมู่สิบ ได้หมดเลยนะครับหมู่สิบก็ยังคิดว่าเอ๊ะคราวต่อไปต้องกระจายไปให้ตำบลอื่นบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเสียงมติส่วนใหญ่นะครับอาจจะบ้านนี้ผมดูข้อมูลแล้วก็ถือว่า ค่อนข้างเล็กนะฮะค่อนข้างเล็กแล้วก็โรงเรียนก็ทราบจากท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลส่วนตำบลสนมเนี่ยว่าเป็นโรงเรียนที่เล็กที่สุดมีนักเรียนแค่ห้าสิบคนเองนะครับมีนักเรียนแค่ห้าสิบคนเพราะนั้นก็ถือว่ายัง ค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็พื้นที่ก็ลักษณะก็เป็นพื้นที่ปิดอำเภอสนมเนี่ยนะครับการสัญจรไปมา แหล่งท่องเที่ยวอะไรก็ไม่ค่อยมีจะเป็นพื้นที่ปิดเพราะฉะนั้นเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับหรือว่า จะส่งเสริมอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับท่านมีตัวเลือกน้อยแล้วก็ปัจจัยทรัพยากรในพื้นที่ก็มีจำกัดนะครับอาชีพส่วนใหญ่ก็ทำนานะครับเมื่อกี้ท่านนายกท่านกำนันท่านก็รายงานว่าขาดแคลนเรื่องน้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตรปีนี้ เราต้องยอมรับว่าฝนทิ้งช่วง นานมากนะครับฝนทิ้งช่วงผมยังเป็นห่วงนะช่วงฝนทิ้งช่วงมาตั้งแต่หน้าฝนเนี่ยตั้งแต่ มิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับตอนนั้นสำรวจน้ำ ในอ่างเก็บน้ำในห้วยหนองคลองบึงทั้งสิบแปดลำห้วยหลักเนี่ย เหลือน้อยมากเลยนะครับต่ำที่สุดในรอบสิบปี พอมี ไอ้พายุมรสุมดีเพรสชันมาได้มาช่วยเยอะเลยนะครับตอนนี้ห้วยห้วยเสนงเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วความจุยี่สิบล้านลูกบาศก์นี่ตอนนี้เกินยี่สิบประมาณ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ลำห้วยอื่นๆก็ดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีพื้นที่บางจุด ที่เป็น พื้นที่ที่ยังไม่ได้ไม่ได้รับน้ำฝนพอเพียงน้ำในห้วยหนองคลองบึงก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับเราก็เตรียมแผน ช่วยเหลือกำหนดมาตรการนะครับกำหนดเป็นโซนนิ่งเลยพื้นที่ไหนอยู่ในเขต แล้งมากแล้งน้อยปานกลางแล้วก็เราก็จะมีรถน้ำสำหรับไปช่วยเหลือเครื่องสูบน้ำนะครับตอนนี้กำลังจัดทำแผนอยู่แล้วก็หลายอำเภอก็ประกาศภัยแล้งแล้วนะครับประมาณสัก หกเจ็ด อำเภอขณะนี้กำลังสำรวจความเสียหายรวมทั้ง ความเสียหายด้านของการเกษตรการช่วยเหลือเนี่ยต้องช่วยเหลือ ด้วยความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ถูกต้องข้อมูลต้องแม่นยำถูกต้องถ้าท่านไปสำรวจแบบ ไม่ถูกต้องหรือว่าไปสำรวจแบบอาศัยพรรคพวกกันหรือ รายงานข้อมูลผิดๆเนี่ยเวลาเข้ามาตรวจสอบเนี่ยท่านก็ ไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้นนะครับในเรื่องของวินัยอาญาเรื่องของแพ่งอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการสำรวจต้องชัดเจนระเบียบกฎหมายต้องแม่นยำโครงการหลักๆของรัฐบาลเนี่ยมันจะไปเกี่ยวโยงกันด้วยเรื่องของจำนำข้าวเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะฮะ หลายๆเรื่องนะครับเรื่องของกองทุนพัฒนาสตรีอย่างเรื่องจำนำข้าวเนี่ยถ้าท่านไปรายงานความเสียหายว่าเอ่อเสียหายฝนทิ้งช่วงหรือภาวะภัยแล้งเนี่ย เสียหายพื้นที่นาการเกษตรเท่านั้นไร่แต่ท่านเอาไปออกไอ้ใบประทวน ครบตามจำนวนแต่ ความเสียหายที่ท่านขอความช่วยเหลือเนี่ยมันมันขัดแย้งกันยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็ตรวจจับได้หลายๆพื้นที่ในเรื่องโครงการจำนำข้าวที่ผ่านมาเนี่ยที่อำเภอกาบเชิงก็เพิ่ง เพิ่งตรวจสอบพบสิบสองรายนะครับไปสวมสิทธิ์แล้วก็ ไม่ได้ไปจำนำ ไม่ได้ไปจำนำจริงบางบางรายนี่ก็ไปออกไอ้ใบประทวนมากกว่าจำนวนที่ไปจำนำอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างซึ่งซึ่งผมแนะนำ แล้วก็ ช่วยกันนะช่วยกันดูแลในตำบลหมู่บ้านในเรื่องของการรายงานการสำรวจความเสียหายต่างๆนะครับก็เป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยในวันนี้ก็เป็นโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มนะครับก็คงจะไม่รบกวนพี่น้องมากวันนี้เรามีกิจกรรมต่างๆมาอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อเช้าก็มามอบบ้านและเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมมอบเงินนะครับให้ทุนนักเรียนต่างๆที่เรียนดีแต่ยากจนของหน่วยต่างๆไม่ว่าจะเป็นของพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์ของ พัฒนาชุมชนนะครับของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์จะมีมอบรถจักรยานยนต์นะครับเราเตรียมไว้ให้เลยรถจักรยานยนต์ให้เด็กนักเรียนได้ขี่ไปโรงเรียนนะครับจะมีมอบพันปลาให้กับตัวแทนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อรับไปแจกจ่ายนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานประมงจังหวัด แล้วก็จะมีการมอบเครื่องเครื่องอุปโภคบริโภคร้อยชุดนะครับให้กับราษฎรผู้ยากไร้อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งเหล่ากาชาด จากทั้งสถานีกาชาดที่หนึ่งแล้วก็ทางจังหวัดสุรินทร์ร่วมสมทบนะครับ จะมีการ มอบทุนเพิ่มเติมจากอำเภอสนมนะครับอีกต่างหากนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนอกจากกิจกรรมที่เรามา ให้บริการตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ดีแล้วก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์เราทำได้ทำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับไปทุกอำเภอเลยนะครับไปทุกอำเภอตอนนี้ก็ครบรอบปีแล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกา สำหรับปีห้าหก ของอำเภอสนมนี่ก็เป็นจุดที่สามนะเป็นครั้งที่สามของปีห้าหกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะท่านนายอำเภอสนมก็ดีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนมนะครับหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับที่ได้ร่วมมือกันเตรียมการดำเนินโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้นะครับให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณส่วนราชการหน่วยงานต่างๆนะครับที่มาร่วมออกหน่วยบริการพี่น้องประชาชนในวันนี้ในวันนี้ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับอากาศเพิ่งจะเย็นวันนี้เมื่อวานผมยังมีความรู้สึกว่าร้อนอยู่เลยนะเมื่อวานอยู่ที่จังหวัดแล้วก็ไป พื้นที่ต่างๆก็ยังมีความรู้สึกว่าร้อนวันนี้อากาศเย็นก็ถือว่าการบริการก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับได้มาร่วมรับใช้ดูแลพี่น้องดูแลทุกสุขท่านมีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวสอบถามกันได้นะครับหรือจะมีอย่างเมื่อกี้ อยากจะขอรับการสนับสนับสนุนนะครับเรื่องของ ขาดแคลนแหล่งน้ำนะครับเรื่องของ การปลูกถั่วพ้าเนี่ยเดี๋ยวท่านปรึกษาได้เลยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญทางการเกษตรสถานีสถานีพัฒนาที่ดินนะครับเรื่องของการขุดลอกลำห้วยเนี่ยนะครับวันนี้ก็มีผู้แทนทั้งชลประทานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของก่อสร้างฝายก็ดีนะครับรวมทั้งถนนสะพานแคบๆเนี่ยที่ท่านบอกอยากขยายก็ลองหารือกันดูนะครับหรือจะทำโครงการถ้ามีอยู่แล้วก็เสนอผมมาดูนะครับเราจะได้ดูว่าใครรับผิดชอบนะครับถนนเส้นเนี้ย เป็นของ อบตเป็นของอบจหรือเป็นของทางหลวงชนบทเราก็จะได้เอาไปดูในแผนงานโครงการว่ามีงบประมาณไหมสำหรับช่วยเหลือไหมถ้าไม่มีก็ต้อง ดูงบยุทธศาสตร์จังหวัดหรือว่างบเหลือจ่ายอย่างนี้เป็นต้นถ้าเกินศักยภาพนะครับของอบตของอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยว เชิญรับคำปรึกษาแล้วก็รับบริการกันได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็คิดว่าได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงเรียนบ้านทับไทยหมู่ที่สิบ ตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ณ บัดนี้ครับขอขอบคุณครับ